ฝันลบสามสิบห้าไทย ปีกที่มองไม่เห็นหรือภาระที่มองเห็น วิเคราะห์เชิงลึกความเป็นไปได้ของการที่กองทัพอากาศไทย จะได้ครอบครองเครื่องบินขับไล่ลบสามสิบห้าทั้งในแง่ของศักยภาพทางยุทธศาสตร์ ความท้าทาย ด้านงบประมาณเงื่อนไขจากสหรัฐ และผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียนลบสามสิบห้าเครื่องบินขับไล่กองทัพอากาศไทยเจ็ตสเตลธ์ความมั่นคงอาเซียนงบประมาณกลาโหมยุทโธปกรณ์สหรัฐหกร้อยเก้าสิบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนจับตามองนั่นคือฝันลบสามสิบห้าของไทย ปีกที่มองไม่เห็นหรือภาระที่มองเห็น เครื่องบินขับไล่ลบสามสิบห้าชื่อนี้คงคุ้นหูใครหลายคนมันคือสุดยอด เทคโนโลยีทางการทหารเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศยุคใหม่ ด้วยความสามารถในการหลบเรดาร์ หรือที่เราเรียกกันว่าสเตล และระบบอิเล็กทรอนิกส์อันซับซ้อนทำให้มันเปรียบเสมือนภาพฝันของกองทัพอากาศทั่วโลกและแน่นอน รวมถึงกองทัพอากาศไทยของเราด้วยในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทย ได้แสดงความจำนงอย่างชัดเจนที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างลบสามสิบห้าเข้าประจำการ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ลบสิบหกที่ประจำการมาอย่างยาวนาน และกำลังจะปลดประจำการในอนาคตอันใกล้รวมถึงยกระดับขีดความสามารถทางอากาศให้ทัดเทียมกับชาติ มหาอำนาจและประเทศเพื่อนบ้านแต่เส้นทางสู่การได้มาซึ่งลบสามสิบห้านั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันเต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่เรื่องงบประมาณมหาศาลเงื่อนไขทางการเมืองจากสหรัฐ ไปจนถึงการจัดเตรียมโครงสร้างภพพื้นฐานที่ซับซ้อนวันนี้ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมลบสามสิบห้าถึงเป็นทั้งความฝันอันสูงสุด และภาระที่หนักอึ้งของกองทัพไทยย้อนกลับไปหลายปีก่อนกองทัพอากาศไทย ได้เริ่มโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ลบสิบหกที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปีแม้เราจะมีฝูงบินที่ทันสมัยอย่างลบสามสิบเก้าอยู่แล้ว แต่ก็ยังคง มองหาขั้นต่อไป ที่จะยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของเราให้ก้าวล้ำนำหน้า โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคที่เพื่อนบ้านเริ่มขยับตัว หรือบางชาติก็มีเครื่องบินยุคที่สี่ ห้า ที่มีความทันสมัยสูงการมีเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างลบสามสิบห้า จึงถูกมองว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพื่อให้กองทัพอากาศไทยยังคงความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ และสามารถปกป้องอธิปไตยทางอากาศของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันลบสามสิบห้าที่เริ่มก่อตัวขึ้นในกองทัพอากาศของเราแล้วลบสามสิบห้ามีอะไรดีทำไมมันถึงเป็นที่ปรารถนาของหลายประเทศทั่วโลกประเด็นแรก และสำคัญที่สุดคือปีกที่มองไม่เห็น หรือความสามารถในการหลบเรดาร์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินยุคที่ ห้าทำให้ลบสามสิบห้าสามารถแทรกซึมเข้าไปไอ น่วงอากาศของศัตรูได้อย่างเงียบเชียบ โดยที่เรดาร์ตรวจจับได้ยากมากนี่คือความได้เปรียบที่สำคัญในการรบสมัยใหม่มันคือการโจมตีก่อนที่ศัตรู จะรู้ตัวด้วยซ้ำนอกจากนี้ลบสามสิบห้ายังมีสมองกลอัจฉริยะที่เหนือกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนๆด้วยระบบที่รวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์ ทั้งเรดาร์อินฟราเรด และระบบตรวจจับอื่นๆเข้าด้วยกันประมวลผลและแสดงผลข้อมูลอย่างครบวงจรบนหมวกนักบินทำให้ผู้บินมีข้อมูลสถานการณ์รอบตัวที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้หลายเท่าตัวเปรียบเสมือนการมีตาทิพย์ที่มองเห็นทุกอย่างในสนามรบและตัดสินใจได้หย่อหางรวดเร็วและแม่นยำ และที่สำคัญลบสามสิบห้าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่เดี่ยวๆ แต่มันคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามลบสามสิบห้าสามารถแบ่งปันข้อมูล และเป้าหมายกับเครื่องบินลำอื่นๆเรือรบหรือแม้แต่หน่วยรบบนพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันกลายเป็นศูนย์กลางการประสานงานทางอากาศที่ทรงพลังยกระดับประสิทธิภาพของทั้งกองทัพไปอีกขั้นนี่คือศักยภาพอันมหาศาลที่ลบสามสิบห้า จะนำมาสู่กองทัพอากาศไทยหากเราได้ครอบครองมันแต่ความฝันอันยิ่งใหญ่นี้ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่วซึ่งเป็นภาระที่มองเห็นที่สำคัญที่สุดขององค์โครงการนี้ไม่ใช่แค่ราคาตัวเครื่องที่อาจจะสูงถึงลำละกว่าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทไทยแต่ยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาลตลอดอายุการใช้งานไม่ว่า จะเป็นค่าบำรุงรักษาอะไหล่พิเศษการอัปเกรดระบบต่างๆและการฝึกอบรมนักบิน และช่างเทคนิค ซึ่งลบสามสิบห้ามีชื่อเสียงเรื่องค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่สูงมากสูงกว่าเครื่องบินยุคเก่าหลายเท่าตัวลองนึกภาพว่าแค่ซื้อเครื่องมาอาจจะไม่พอ เราต้องลงทุนมหาศาลกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ทั้งโรงเก็บอากาศยานที่ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงพิเศษระบบบอมบำรุงเฉพาะทางที่ซับซ้อนรวมถึงการวางระบบเครือข่ายข้อมูลที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของสหรัฐ หรือที่เรียกว่า ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจะพอๆกับราคาตัวเครื่องบินเลยทีเดียวนี่คือความท้าทายด้านงบประมาณที่รัฐบาลไทยต้องแบกรับหากตัดสินใจเดินหน้าโครงการนี้นอกจากเรื่องงบประมาณแล้วเงื่อนไขจากสหรัฐ ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เราต้องพิจารณาการส่งออกลบสามสิบห้าไม่ใช่แค่การขายเครื่องบิน แต่มันคือการส่งมอบเทคโนโลยีความมั่นคงสูงสุดของสหรัฐทำให้มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนและเข้มงวดมากตั้งแต่การอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐซึ่งต้องคำนึงถึงบริบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคไปจนถึงข้อกำหนดด้านการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล และการจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีบางอย่างทำไม ห่อไทยอาจไม่ได้รับลบสามสิบห้าในรุ่นที่ทันสมัยที่สุด หรือไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลการซ่อมบำรุงบางส่วนได้นั่นหมายความว่าเราจะต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากสหรัฐตลอดอายุการใช้งานของเครื่องบิน ซึ่งอาจส่งผลต่อความเป็นอิสระในการตัดสินใจของเราได้เมื่อเจอความท้าทายมากมายขนาดนี้กองทัพอากาศไทยจึงต้องพิจารณาทางเลือกอื่นๆด้วยเช่นกันหนึ่งในทางเลือกคือการอัปเกรดฝูงบินที่มีอยู่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นอย่างเช่นการอัปเกรดลบสิบหก ห้าสิบและห้าสิบสองให้มีความสามารถเทียบเท่า สิบหก วี หรือการอัปเกรดลบสามสิบเก้าให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นซึ่งจะใช้งบประมาณน้อยกว่าและสามารถทำได้เร็วกว่าการจัดหาเครื่องบินใหม่ทั้งหมดนอกจากนี้ ยังมีการพิจารณาเครื่องบินขับไล่ยุคสี่ ห้า จากค่ายอื่นเช่นของฝรั่งเศสหรือของยุโรปซึ่งมีสมรรถนะสูงใกล้เคียงกับเครื่องบินยุคที่ห้าในหลายๆด้านแต่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า และอาจมีเงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ยืดหยุ่นกว่าลบสามสิบห้านี่คือตัวเลือกที่กองทัพอากาศต้องชั่งน้ำหนักให้ดีระหว่างความทันสมัยสูงสุดกับความเป็นไปได้ และข้อจำกัดต่างๆหากกองทัพอากาศไทยสามารถจัดหาลบสามสิบห้าได้จริงผลกระทบที่ตามมาจะกว้างขวางและซับซ้อนทีเดียวในแง่ของประเทศไทยเองแน่นอนว่า เราจะยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของเราขึ้นไปอีกระดับทำให้มีอำนาจต่อรองในเวทีภูมิภาคมากขึ้นและเสริมสร้างความร่วมมือกับสหรัฐให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแต่นั่นก็มาพร้อมกับภาระทางการคลังที่หนักอึ้งซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆไม่ว่า จะเป็นสาธารณสุขการศึกษา หรือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับภูมิภาคอาเซียนการที่ไทยมีลบสามสิบห้าอาจจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคเพราะสิงคโปร์เองก็มีลบสามสิบห้าแล้วหากไทยได้มาอีกก็อาจกระตุ้นให้ประเทศอื่นๆเช่นอินโดนีเซียเวียดนาม หรือมาเลเซียต้องเร่งจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยขึ้นเพื่อรักษาสมดุลอำนาจการเพิ่มจำนวนเครื่องบินขับไอ และยุคที่ห้าในภูมิภาคอาจทำให้สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์มีความซับซ้อนและเปราะบางมากขึ้น โดยเฉพาะในบริบทของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปคือรัฐบาลไทย และกองทัพอากาศจะพิจารณาตัดสินใจอย่างไรจะมีการปรับแผนการจัดหาหรือไม่ หรือจะมีการศึกษาทางเลือกอื่นเพิ่มเติม หรือไม่ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบาง และความต้องการของประชาชนในด้านอื่นๆที่รัฐบาลต้องบริหารจัดการการเลือกซื้อลบสามสิบห้า จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทหารแต่เป็นเรื่องของการบริหารประเทศโดยรวม สุดท้ายนี้เรื่องของลบสามสิบห้าสำหรับกองทัพอากาศไทยจึงเป็นเหมือนเหรียญสองด้านด้านหนึ่งคือปีกที่มองไม่เห็นที่จะพาเราทะยานสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางอากาศแต่อีกด้านหนึ่งก็คือภาระที่มองเห็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเงื่อนไขจากสหรัฐ และบริบททางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่ออนาคตของชาติมันคือความท้าทายที่ต้องอาศัยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลการคำนวณที่รอบคอบและการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติอย่างแท้จริงคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ห้างครับคิดว่าไทยควรเดินหน้าจัดหาลบสามสิบห้าหรือมองหาทางเลือกอื่นคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวทางทหารที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนจับตามองนั่นคือฝันลบสามสิบห้าของไทย ปีกที่มองไม่เห็นหรือภาระที่มองเห็นเครื่องบินขับไล่ลบสามสิบห้าชื่อนี้คงคุ้นหูใครหลายคนมันคือสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางอากาศยุคใหม่ด้วยความสามารถในการหลบเรดาร์ หรือที่เราเรียกกันว่าสเตล และระบบอิเล็กทรอนิกส์อันซับซ้อนทำให้มันเปรียบเสมือนภาพฝันของกองทัพอากาศทั่วโลกและแน่นอนรวมถึงกองทัพอากาศไทยของเราด้วยในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้แสดงความจำนงอย่างชัดเจนที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ห้าอย่างลบสามสิบห้าเข้าประจำการ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ลบสิบหกที่ประจำการมาอย่างยาวนาน และกำลังจะปลดประจำการในอนาคตอันใกล้รวมถึงยกระดับขีดความสามารถทางอากาศให้ทัดเทียมกับชาติมหาอำนาจและประเทศเพื่อนบ้านแต่เส้นทางสู่การได้มาซึ่งลบสามสิบห้านั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันเต็มไปด้วยความท้าทายตั้งแต่เรื่องงบประมาณมหาศาลเงื่อนไขทางการเมืองจากสหรัฐไปจนถึงการจัดเตรียมโครงสร้างภพพื้นฐานที่ซับซ้อนวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมลบสามสิบห้าถึงเป็นทั้งความฝันอันสูงสุดและภาระที่หนักอึ้งของกองทัพไทยย้อนกลับไปหลายปีก่อนกองทัพอากาศไทย ได้เริ่มโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ลบสิบหกที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปีแม้เราจะมีฝูงบินที่ทันสมัยอย่างลบสามสิบเก้าอยู่แล้ว แต่ก็ยังคง มองหาขั้นต่อไป ที่จะยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของเราให้ก้าวล้ำนำหน้า โดยเฉพาะเมื่อมองไปที่การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคที่เพื่อนบ้านเริ่มขยับตัว หรือบางชาติก็มีเครื่องบินยุคที่สี่ ห้า ที่มีความทันสมัยสูงการมีเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างลบสามสิบห้า จึงถูกมองว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพื่อให้กองทัพอากาศไทยยังคงความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ และสามารถปกป้องอธิปไตยทางอากาศของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันลบสามสิบห้าที่เริ่มก่อตัวขึ้นในกองทัพอากาศของเราแล้วลบสามสิบห้ามีอะไรดีทำไมมันถึงเป็นที่ปรารถนาของหลายประเทศทั่วโลกประเด็นแรกและสำคัญที่สุดคือปีกที่มองไม่เห็นหรือความสามารถในการหลบเรดาร์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องบินยุคที่ห้าทำให้ลบสามสิบห้าสามารถแทรกซึมเข้าไปไอ น่วงอากาศของศัตรูได้อย่างเงียบเชียบโดยที่เรดาร์ตรวจจับได้ยากมากนี่คือความได้เปรียบที่สำคัญในการรบสมัยใหม่มันคือการโจมตีก่อนที่ศัตรู จะรู้ตัวด้วยซ้ำนอกจากนี้ลบสามสิบห้ายังมีสมองกลอัจฉริยะที่เหนือกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนๆด้วยระบบที่รวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์ทั้งเรดาร์อินฟราเรด และระบบตรวจจับอื่นๆเข้าด้วยกันประมวลผลและแสดงผลข้อมูลอย่างครบวงจรบนหมวกนักบินทำให้ผู้บินมีข้อมูลสถานการณ์รอบตัวที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้หลายเท่าตัวเปรียบเสมือนการมีตาทิพย์ที่มองเห็นทุกอย่างในสนามรบและตัดสินใจได้หย่อหางรวดเร็วและแม่นยำและที่สำคัญลบสามสิบห้าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่เดี่ยวๆแต่มันคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายสงครามลบสามสิบห้าสามารถแบ่งปันข้อมูล และเป้าหมายกับเครื่องบินลำอื่นๆเรือรบหรือแม้แต่หน่วยรบบนพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันกลายเป็นศูนย์กลางการประสานงานทางอากาศที่ทรงพลังยกระดับประสิทธิภาพของทั้งกองทัพไปอีกขั้นนี่คือศักยภาพอันมหาศาลที่ลบสามสิบห้า จะนำมาสู่กองทัพอากาศไทยหากเราได้ครอบครองมันแต่ความฝันอันยิ่งใหญ่นี้ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่วซึ่งเป็นภาระที่มองเห็นที่สำคัญที่สุดขององค์โครงการนี้ไม่ใช่แค่ราคาตัวเครื่องที่อาจจะสูงถึงลำละกว่าร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาทไทยแต่ยังมีค่าใช้จ่ายมหาศาลตลอดอายุการใช้งานไม่ว่า จะเป็นค่าบำรุงรักษาอะไหล่พิเศษการอัปเกรดระบบต่างๆและการฝึกอบรมนักบิน และช่างเทคนิค ซึ่งลบสามสิบห้ามีชื่อเสียงเรื่องค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่สูงมากสูงกว่าเครื่องบินยุคเก่าหลายเท่าตัวลองนึกภาพว่าแค่ซื้อเครื่องมาอาจจะไม่พอ เราต้องลงทุนมหาศาลกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ทั้งโรงเก็บอากาศยานที่ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงพิเศษระบบบอมบำรุงเฉพาะทางที่ซับซ้อนรวมถึงการวางระบบเครือข่ายข้อมูลที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของสหรัฐ หรือที่เรียกว่า ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้อาจจะพอๆกับราคาตัวเครื่องบินเลยทีเดียวนี่คือความท้าทายด้านงบประมาณที่รัฐบาลไทยต้องแบกรับหากตัดสินใจเดินหน้าโครงการนี้นอกจากเรื่องงบประมาณแล้วเงื่อนไขจากสหรัฐ ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่เราต้องพิจารณาการส่งออกลบสามสิบห้าไม่ใช่แค่การขายเครื่องบิน แต่มันคือการส่งมอบเทคโนโลยีความมั่นคงสูงสุดของสหรัฐทำให้มีเงื่อนไขที่ซับซ้อนและเข้มงวดมากตั้งแต่การอนุมัติจากรัฐสภาสหรัฐซึ่งต้องคำนึงถึงบริบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคไปจนถึงข้อกำหนดด้านการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล และการจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีบางอย่างทำไม ห่อไทยอาจไม่ได้รับลบสามสิบห้าในรุ่นที่ทันสมัยที่สุด หรือไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลการซ่อมบำรุงบางส่วนได้นั่นหมายความว่า เราจะต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากสหรัฐตลอดอายุการใช้งานของเครื่องบิน ซึ่งอาจส่งผลต่อความเป็นอิสระในการตัดสินใจของเราได้เมื่อเจอความท้าทายมากมายขนาดนี้กองทัพอากาศไทย จึงต้องพิจารณาทางเลือกอื่นๆด้วย เช่นกันหนึ่งในทางเลือกคือการอัปเกรดฝูงบินที่มีอยู่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้นอย่างเช่นการอัปเกรดลบสิบหก ห้าสิบและห้าสิบสอง ให้มีความสามารถเทียบเท่า สิบหก วี หรือการอัปเกรดลบสามสิบเก้า ให้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้น ซึ่งจะใช้งบประมาณน้อยกว่า และสามารถทำได้เร็วกว่าการจัดหาเครื่องบินใหม่ทั้งหมดนอกจากนี้ ยังมีการพิจารณาเครื่องบินขับไล่ยุค สี่ ห้า จากค่ายอื่นเช่นของฝรั่งเศส หรือของยุโรป ซึ่งมีสมรรถนะสูงใกล้เคียงกับเครื่องบินยุคที่ ห้า ในหลาย ๆ ด้านแต่มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า และอาจมีเงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ยืดหยุ่นกว่าลบสามสิบห้า นี่คือตัวเลือกที่กองทัพอากาศ ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีระหว่างความทันสมัยสูงสุดกับความเป็นไปได้ และข้อจำกัดต่างๆ หากกองทัพอากาศไทยสามารถจัดหาลบสามสิบห้า ได้จริงผลกระทบที่ตามมาจะกว้างขวางและซับซ้อนทีเดียวในแง่ของประเทศไทยเองแน่นอนว่า เราจะยกระดับขีดความสามารถทางอากาศของเราขึ้นไปอีกระดับทำให้มีอำนาจต่อรองในเวทีภูมิภาคมากขึ้นและเสริมสร้างความร่วมมือกับสหรัฐให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแต่นั่นก็มาพร้อมกับภาระทางการคลังที่หนักอึ้งซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆไม่ว่า จะเป็นสาธารณสุขการศึกษา หรือโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับภูมิภาคอาเซียนการที่ไทยมีลบสามสิบห้าอาจจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาคเพราะสิงคโปร์เองก็มีลบสามสิบห้าแล้วหากไทยได้มาอีกก็อาจกระตุ้นให้ประเทศอื่นๆเช่นอินโดนีเซียเวียดนาม หรือมาเลเซียต้องเร่งจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยขึ้นเพื่อรักษาสมดุลอำนาจการเพิ่มจำนวนเครื่องบินขับไอ และยุคที่ ห้า ในภูมิภาคอาจทำให้สถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์มีความซับซ้อนและเปราะบางมากขึ้น โดยเฉพาะในบริบทของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนดังนั้นสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไปคือรัฐบาลไทย และกองทัพอากาศจะพิจารณาตัดสินใจอย่างไรจะมีการปรับแผนการจัดหาหรือไม่ หรือจะมีการศึกษาทางเลือกอื่นเพิ่มเติม หรือไม่ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังคงเปราะบาง และความต้องการของประชาชนในด้านอื่นๆที่รัฐบาลต้องบริหารจัดการการเลือกซื้อลบสามสิบห้า จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทหาร แต่เป็นเรื่องของการบริหารประเทศโดยรวม สุดท้ายนี้เรื่องของลบสามสิบห้าสำหรับกองทัพอากาศไทยจึงเป็นเหมือนเหรียญสองด้านด้านหนึ่งคือปีกที่มองไม่เห็นที่จะพาเราทะยานสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางอากาศแต่อีกด้านหนึ่งก็คือภาระที่มองเห็นที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเงื่อนไขจากสหรัฐ และบริบททางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่ออนาคตของชาติมันคือความท้าทายที่ต้องอาศัยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลการคำนวณที่รอบคอบและการตัดสินใจเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติอย่างแท้จริงคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ห้างครับคิดว่าไทยควรเดินหน้าจัดหาลบสามสิบห้าหรือมองหาทางเลือกอื่นคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวทางทหารที่น่าสนใจแบบนี้อีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ